สวัสดีครับ พบกับ Sale Talk EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ EP นี้จะมาเสนอคำศัพท์ในวงการรถนะครับคำศัพท์คำนี้เป็นคำศัพท์คำว่าแห่นะฮะ คำว่าแห่ในวงการรถเนี่ยครับความหมายก็นั่นแหละครับเหมือนการแห่นางแมวแห่อะไรนะครับ ที่โชว์ชาวบ้านเขาไปทั่วนะฮะแต่คำว่าแห่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ในการประเมินราคารถนะฮะ หมายถึงเวลาเราขายรถเนาะแล้วก็รับซื้อรถด้วยนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะมีประเภทที่แบบว่าเอารถมา turn นะครับ หรือเอามาขายเลย ก็จะขับเข้ามาแล้วก็พอเราถามว่าต้องการขายเท่าไหร่หรือมีราคาในใจเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราเปิดราคาไปเนาะ สมมุติรถในตลาดเนี่ยรุ่นนี้ขายประมาณ150,000เนี่ยครับเราอาจจะเปิดราคาไปที่ตามสภาพเนาะ80,000 100,000 120,000หรืออะไรก็ตามแต่นะครับพอเราเปิดราคาไปแล้วนะครับ เราถามเขาว่าพึงพอใจไหมเขาจะไม่ตอบเรานะฮะ แล้วก็พอเราถามเขาว่าจบแล้วจะขายเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไม่ตอบนะฮะแต่ว่าเขาก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เขาจะเอาราคาที่เราให้เนี่ย สมมติเราให้เขา100,000นะก็จะเอาราคาเนี่ยครับไปวิ่งไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะฮะสมมติที่ที่สองนะครับให้80,000เขาจะบอกว่าที่ผมเนี่ยให้100,000นะ หรือว่าที่ที่สามเนี่ยให้100,000 120,000อะไรเงี้ยครับเป็นการแบบเปรียบเทียบราคาเนาะซึ่งอย่างเนี้ยเราเรียกว่าการแห่นะครับ แต่ก็มีเยอะนะฮะ ไปติดต่อนู่นนี่นั่นเนี่ยครับพอจะกลับมาขายเราเนี่ยครับบางทีเรารับซื้อในราคานั้นไม่ได้แล้วนะ แต่คำว่าแห่จริงๆเนี่ยถ้ามันจะเกิดผลจริงๆนะครับ มันจะเกิดกับเต็นท์ที่เขาอยู่กันหลาย ๆ เต็นท์นะครับ ที่เขาเช่าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกกันนะส่วนใหญ่ทุกเต็นท์นะครับ จะรู้จักกันหมดนะ พอไปเต็นท์ที่หนึ่งเนี่ย ตีเสร็จวิ่งไปเต็นท์ที่สองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ในบริเวณนั้นนะครับเขาจะไม่รับซื้อกันนะครับ เป็นมารยาทกันเนาะก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าแห่ แล้วเผลอๆนะครับ ไปสองสามสี่เนี่ยกลับมาที่หนึ่งที่เดิมเนี่ยที่หนึ่งก็ไม่ซื้อแล้วนะฮะ อันนี้เรียกว่าการแห่เนาะเป็นคำศัพท์ในการตีรถในรถมือสองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ <coughs> ในเรื่องการซื้ออย่างเดียวนะ ในเรื่องการขายเหมือนกันนะครับ มีเรื่องของการแห่ไฟแนนซ์ด้วยนะ สมมุติเคสยากๆเนี่ยครับ อย่างเช่นผมทำเสร็จไปแล้วเนี่ย พอผ่านปั๊บอย่างเงี้ย ลูกค้ามักจะเริ่มถามหาโปรโมชั่นแล้วทั้งๆที่คุยกันหมดนะว่าผมแถมนู่นแถมนี่ไหมเพราะว่าลูกค้าถือไพ่เป็นต่อแล้วนะฮะเพราะว่าเขามีผลอนุมัติเนาะรอรับรถแล้ว ทีเนี้ยถ้าผมไม่สามารถ ให้โปรโมชั่นที่เขาต้องการได้นะครับเขาก็จะเอาผลไฟแนนซ์เนี่ยไปแห่ตัดเป็นหนึ่งว่าเฮ้ยผมผ่านไฟแนนซ์มาเท่านั้นเท่านี้นะ แต่ว่าเต็นท์นี้เนี่ยเขาไม่ให้โปรโมชั่นผมเนี่ยเต็นท์คุณเนี่ย <coughs> ผมจะเอารถคันเนี่ยคุณให้โปรโมชั่นอะไรให้ผมบ้างให้ส่วนลดอะไรผมบ้างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแห่ผลไฟแนนซ์เช่นกันนะครับ โอเคครับ Sale Talk EP 4 ขอลาไปเท่านี้นะครับ กับคำศัพท์คำว่าแห่นะครับ